พาชีวิตไปอีก step กับ GPX DC3
7 รถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ลุ้นเปิดตัวปลายปีนี้ น่ากำเงินรอซื้อ Part 1 เข้าใกล้ช่วงปลายปีเข้าไปทุกที และนั่นหมายความว่าฤดูการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ก็กำลังเข้ามาใกล้ด้วยเหมือนกัน วันนี้เราเลยจะชวนทุกคนมาพูดคุยและวิเคราะห์กัน ว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่รุ่นไหน มีโอกาสที่จะถูกเปิดตัวหรือปรับโฉมให้เราเห็นกันบ้าง โดยวันนี้เราจะขอเน้นไปที่รถจากฝั่งญี่ปุ่นกันก่อน ซึ่งเราจะขอพูดถึงรถที่เรามองว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะเปิดตัวครั้งแรกในโลกภายในปีนี้ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่ารถที่เราพูดถึงอาจไม่ถูกเปิดตัวทั้งหมด หรืออาจจะมีรถรุ่นอื่นถูกเปิดตัวเพิ่มมากกว่านี้ก็เป็นได้ 1. Honda Forza 750 และ x-adv เริ่มกันด้วยรถที่คนไทยน่าจะลุ้นให้เปิดตัวในประเทศไทยมากที่สุด ซึ่งฝาแฝดบิ๊กสกูตเตอร์จากค่ายปีกนกนั้นเราคาดว่าจะได้รับการปรับโฉมพร้อมกันทั้งคู่ภายในปลายปีนี้เลย เนื่องจากรถทั้งสองรุ่นมีอายุการจำหน่ายมาเกือบ 4 ปี ซึ่งมีอายุเท่ากับรถโฉมก่อนหน้า แล้วยิ่งมีข่าวว่า Honda ประเทศไทยจะนำรถล่างทางเรียบมาขาย ทำให้เรายิ่งมั่นใจว่ารถที่จะเอาเข้ามาต้องเป็นรถรุ่นใหม่อย่างแน่นอน เพราะพวกเขาคงไม่เอารถรุ่นเก่ามาขายแค่ปีเดียวให้เสียเวลา 2. Honda adv350 เป็นอีกรุ่นที่เรามองว่ามีโอกาสปรับโฉมเช่นกัน ถึงแม้จะไม่มากเท่ารุ่นพี่ทั้งสอง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอายุการขายของมันกำลังจะครบ 3 ปี ซึ่งอาจจะไม่ได้มากมายเท่าไหร่นัก แต่จากการที่ Forza 350 ได้ทำการปรับสเปคเพิ่มหน้าจอสี TFT ไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน เราก็คงจะไม่แปลกใจหากค่ายปีกนกตัดสินใจติดตั้งหน้าจอสีให้กับรถสายลุยบ้าง 3. Honda 750 Series ว่ากันตามตรงพวกเราไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ในคลาสนี้เลย แต่หลังจากที่การเปิดตัวของทั้ง Hornet 750 และ Transalp 750 ไปเมื่อเกือบ 2 ปีก่อน เราก็มองว่าการที่พวกเขาจะเปิดตัวรถรุ่นอื่นในพื้นฐานเดียวกันเพิ่มเติมก็คงจะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นรถโฉมสปอร์ตอย่าง CBR 750R หรือรถโฉม Scrambler อย่าง CL 750 หรืออย่างน้อยก็ต้องทำการเปิดตัวรุ่นที่ทำการติดตั้งระบบคลัตช์ไฟฟ้า e-clutch เพิ่มเข้ามาให้เป็นตัวเลือก 4. Yamaha yzf-r9 ตัวตายตัวแทนคันใหม่ของ YZF-R6 ที่ยกเลิกการจำหน่ายไป ซึ่งจะเข้ามาทำหน้าที่ในการแข่งขัน World Super Sport ที่ทำการปรับกติกาใหม่ให้รถมอเตอร์ไซค์ที่มีความจุใหญ่ขึ้นสามารถลงแข่งขันได้ หลังจากที่ตลาดของรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตสายสนามขนาดแท้หดตัวจนค่ายรถเลิกขายกัน ซึ่งรถคันนี้ก็ได้รับการยืนยันแบบไม่เป็นทางการออกมาแล้วว่ามีอยู่จริง เพราะทีมแข่งของ Yamaha เป็นคนบอกเองว่ากำลังทดสอบรถรุ่นใหม่อยู่ 5. Yamaha Tracer 900 เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีความเป็นไปได้สูงที่จะเปิดตัว ส่วนหนึ่งคือรถรุ่นปัจจุบันที่ขายอยู่ทำการปรับโฉมครั้งล่าสุด พร้อมกับ MT-09 โฉมเก่า แต่ฝาแฝดร่างสปอร์ตเปลือยก็ได้ทำการปรับโฉมอีกครั้งไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ปล่อยให้รถร่างทัวริงยังคงลากขายโฉมเดิมอยู่ และด้วยการมาถึงของระบบเกียร์ YAMT ที่ดูเหมือนจะเหมาะสมสำหรับรถทัวริงเป็นพิเศษ เราก็คงไม่แปลกใจถ้า Tracer 900 รุ่นใหม่ จะทำการเปิดตัวมาพร้อมกับระบบเกียร์ไฟฟ้าดังกล่าว 6. Yamaha mt-07 สุดยอดบิ๊กไบค์ขายดีของค่ายส้อมเสียงในตลาดยุโรป ที่ดันมีสเปคน่าอดสูสู้คู่แข่งรุ่นอื่นในตลาดไม่ได้ ปีนี้เราก็มีหวังที่ตัวแบกคันนี้จะได้รับการปรับโฉมตามรุ่นพี่ MT-09 โดยการดึงเอาสเปคหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ หรือคาลิเปอร์เบรกแบบ Radial Mount มาจาก yzf-r7 7. Kawasaki Ninja 650 และ Z650 ฝาแฝดค่ายเขียวผู้ถูกลืม ที่มาพร้อมสเปคน่าน้อยใจไม่ต่างจากคู่แข่งส้อมเสียง เพราะถึงแม้จะหน้าตาดี แต่กลับไม่ได้ใช้โช้คหน้าหัวกลับตามสมัยนิยม ซึ่งในจุดนี้เราก็ยังห่วงว่ารถรุ่นใหม่จะได้ใช้โช้คหัวกลับหรือไม่ เพราะรุ่นน้องอย่าง Ninja 500 และ Z500 ที่เปิดตัวเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ต่างก็ไม่ได้รับของเล่นเหล่านั้นทั้งคู่ แน่นอนว่าหน้าตาของรถคลาสกลางทั้งสองก็จะต้องถูกปรับไปใช้โคมไฟหน้าแบบสหกรณ์สไตล์ใหม่เช่นเดียวกับรุ่นน้อง หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX